สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เรียนเกี่ยวกับอะไรกันดีเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ผลไม้ดีไหมทุกคน วันนี้เรามาทำความรู้จักลักษณะแล้วก็ชื่อของผลไม้กันค่ะ พร้อมหรือยังทุกคน ก่อนอื่น เด็กๆรู้จักผลไม้อะไรกันบ้างคะ กล้วย กล้วยหน้าตาเป็นยังไง สีอะไรนะ กล้วย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ต้องสีอะไร องุ่น องุ่นต้องสีอะไรเอ่ย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปพบกับกิจกรรมของเรากันเลยค่ะ แสดงนี่นะคะก็คือหน้าตาของกิจกรรมของเราวันนี้นะคะทุกคน มันจะเป็นเงาใช่ไหมคะ เป็นเงาดำๆ เอ๊ะ วันนี้คุณครูพี่เอิญจะให้ทำอะไรดีนะ เอาเป็นว่าให้นักเรียนนะคะ สุ่มหยิบ รูปผลไม้ ที่เป็นสีจากในกล่องนี้ นำไปติดกับเงาให้ถูกต้องว่าคือ ผลไม้ชนิดใด น่าสนใจละสิ ใครจะตอบถูกบ้าง เรามาเขย่าสุ่มกันเลยนะคะทุกคน หลับตาหลับตาสักหน่อย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มันเหมือนกับอันไหนนะ เหมือนกับอันไหนนะ อันนี้ แอปเปิล อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แล้วก็นำไปติดเลยค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ 1 คู่ ผลไม้ของเราชนิดนี้ก็คือแอปเปิล สีแดงค่ะ ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อะไรนะ มีรสเปรี้ยวๆหวานๆ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนนะ อยู่นี่เอง อยู่อันเดียวกับแอปเปิลเลย นี่นะคะ อ่านว่า สตรอเบอรี่นะคะ ต่อมา เขย่าเขย่าเขย่าสักหน่อย ว้าว อันนี้คืออะไรเอ่ย ทุเรียนใช่ไหมคะ สีเหลือง อันนี้คือราชินีของผลไม้เลยนะคะ สุดยอดอร่อยมากค่ะ ทุเรียนอยู่ไหนนะ เงาของทุเรียนอยู่ไหนเอ่ย มีหนาม อยู่นี่นี่เอง ทุเรียนของเรา ถูกต้องไหมคะ นี่ดูชัดๆนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ แดง อันนี้คืออะไรเอ่ย มะม่วงใช่ไหมคะ อันนี้คือมะม่วง มะม่วงของเราอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนนะ มะม่วงของเรา อยู่นี่นี่เอง ตัวต่อไปเรามารุ้นกันค่ะ เรามาลุ้น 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 อ้าวอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย มังคุดใช่ไหมคะ ไหนเอ่ย ไหนคือเงามังคุด นี่ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า mangosteen นะคะทุกคนคือมังคุดนั่นเองค่ะ ตัวต่อไป นี่เลย เนื้อสีแดงผลเปลือกสีเขียว ผลใหญ่ๆอะไรนะ อะไรนะ แตงโมนั่นเองค่ะ watermelon นะคะ อยู่นี่นะคะทุกคน ตัวต่อไป ตัวต่อไป กล้วยใช่ไหมคะ เปลือกสีเหลืองอันนี้คือกล้วยสุกนะคะทุกคนเงาของกล้วยอยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง บานาน่า กล้วยนะคะทุกคน ต่อไป ต่อไป อ๋อ อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะ สับปะรดใช่ไหมคะ สับปะรด มีตารอบตัว รอบตัว รอบตัวนะคะ สับปะรดอยู่ไหน แต่แดงเหมือนกันเลย อยู่นี่ สับปะรด pineapple นะคะ ว้าว โอ้ นี่คือส้มของเรานั่นเองนะคะ ส้ม ส้มต้องอยู่นี่ ครบหรือยัง เหลืออีกหนึ่ง อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เรามาลุ้นกัน องุ่น องุ่น เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะ Grape yeah ครบแล้วนะคะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมเกมจับคู่ภาพเงากับผลไม้ชนิดต่างๆของเราค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมา ทบทวนศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ อันแรกเป็นอะไรเอ่ย Mangosteen ใช่ไหมคะ มังคุด นี่นะคะ mangosteen นี่เลย ต่อไปเป็นทุเรียน อ่านว่า durian ต่อไป องุ่น grape ต่อไปนะคะเป็นแตงโม watermelon ส้ม orange สับปะรด pineapple นะคะ ต่อไปเป็น strawberry strawberry นะคะ แล้วก็ apple ออกเสียงตามตัวเลยค่ะ apple นะคะ กล้วย banana มะม่วง mango โอเค แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรียนรู้หน่วยของผลไม้แล้วก็ลักษณะของผลไม้แล้วก็แถมยังได้ศัพท์ภาษาอังกฤษของผลไม้ต่างๆไปอีกด้วย สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ ขอขอบคุณนักเรียนที่น่ารักทุกคนที่ตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจฟัง ช่วยคุณครูเอิญจับคู่ผลไม้กับเงาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่านักเรียนของคุณครูพี่เอิญทุกคนจะได้ความรู้ไปอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยเลยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูพี่เอิญก็ต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย